ประชาชนจำนวนหนึ่งสะท้อนความคิดเห็นผ่านเพจถามตอบคำถามโควิด สิบเก้า จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หลังจากที่มีการเผยแพร่คำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์เรื่องการป้องกันการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อหาสำคัญของประกาศคือประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่เข้าข่ายแพร่เชื้อหรือรับเชื้อต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หากฝ่าฝืนคำสั่งต้องระวางโทษทั้งจำทั้งปรับ ทำให้เกิดความสับสนในรายละเอียดและมีข้อสงสัยเกิดขึ้นค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ชี้แจงประกาศฉบับนี้ว่ามีเป้าหมายหลักเพื่อต้องการให้คนบุรีรัมย์ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ลงทะเบียนว่าจะต้องการฉีดหรือไม่ หากไม่ฉีดวัคซีนตามจำนวนที่กำหนดไว้ ภูมิคุ้มกันหมู่ก็จะไม่เกิดขึ้นและการควบคุมโรคระบาดก็จะไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
ว่าท่านมีความเสี่ยง นะครับในการที่จะติดโรคแล้วเนี่ยนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องฉีดวัคซีนเพื่อระงับยับยั้งการแพร่กระจายของโรคไม่ให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยมีพรบนะครับว่า ให้ผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดโรคได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ตามวันเวลาสถานที่ ซึ่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกำหนด โดยไม่ให้โรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาดแพร่ออกไป อันนี้ก็คือมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บสอง ซึ่งเราจะใช้ก็ต่อเมื่อ มีคนที่มีความเสี่ยงและไม่ยอมฉีด
แพทย์สสจ.บุรีรัมย์ยืนยันว่าเป็นการเน้นบังคับใช้กับบุคคลที่ผ่านการประเมินจากเจ้าหน้าที่แล้วว่าเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงจะแพร่เชื้อไปยังคนอื่นนะคะ เช่นคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย แต่หากคนที่เจ้าหน้าที่ประเมินแล้วไม่ได้มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือมีเหตุจำเป็นที่ไม่ต้องการฉีดวัคซีน ก็สามารถแจ้งความประสงค์ไม่รับการฉีดได้เช่นกันค่ะ